วันนี้ดีใจนะพบกับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มาจากหลายภูมิภาคหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ เป็นโอกาสสำคัญที่เรามาพบกัน เพราะเราต้องทำงานร่วมกันนะครับ อย่างเช่นที่ท่านนายกได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะ ก็เข้ามาตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะไอ้คนเยอะเกินนะ แล้วคนเยอะนี่ไม่ใช่ประชาชน เพราะว่าเป็นผู้บริหารซะส่วนใหญ่นะครับ จากหลายภาคส่วนด้วยกัน แล้วมันดีใจที่ได้พูดครั้งหนึ่งไปถึงทุกจังหวัดไปถึงทุกภาค ผ่านท่านนายก ผ่านคณะกรรมการต่างๆไปผมถือว่าได้มีโอกาสพูดกับประชาชนทั้ง 70 ล้านไปด้วยกันนะครับ ในวันนี้ ก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้บริหารอบต.ทั่วประเทศนะครับ ผู้เข้าร่วมสัมมนาวิทยากรและผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ตลอดจนประชาชนทุกคนที่ มีค้าขายขายของอะไรอยู่ข้างนอกด้วยใช่ไหม นะเพื่อมาดูแลพวกเราอะนะวันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่ายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจ เพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนในวันนี้ ผมถือว่า สิ่งที่กำหนดไว้วันนี้ ที่ผมกล่าวไปสักครู่นั้นนั่นคือความสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินของเรา นะครับ ว่าทำยังไงจะเดินไปข้างหน้าให้ได้นะครับ เพื่อประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด
นี่ฮะ